JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ห้องแตงกวาทุกคนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะฝุ่น PM นะคะมีค่าสูงมากนะคะเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพนักเรียนนะคะเราจึงได้ทำการหยุดการเรียนการสอน2วันนะคะเพื่อดูสถานการณ์ หยุดเรียนแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะวันนี้มาเจอกับครูฝนนะคะในวันศุกร์นะคะที่ 24 นะคะมกราคมนะคะพุทธศักราช 2568 ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องแผนภูมิรูปภาพค่ะซึ่งเป็นเรื่องใหม่นะคะของวันนี้นะคะดังนั้นให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะเรื่องแผนภูมิรูปภาพนะคะวันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ1รูปเท่ากับ2หน่วยนะคะ1รูปเท่ากับ2หน่วยคืออะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะ อันแรกนะคะทำไมถึงต้องเรียน1นักเรียนนะคะสามารถอ่านและตอบคำถาม โดยใช้ข้อมูลแผนภูมิรูปภาพเมื่อกำหนดให้1รูปแทน2หน่วยซึ่งครูฝนจะสอนในวันนี้นะคะ 2. นักเรียนสามารถแก้ปัญหาและบอกเหตุผลได้ 3. นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะคะนี่คือจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ พร้อมหรือยังคะ อันดับแรกนะคะเราจะเรียนแผนภูมิเกี่ยวกับคะแนนความดีของนักเรียนชั้นป .2 กันค่ะ มาดูกันนี่ค่ะอันนี้คือ แผนภูมิรูปภาพนะคะก็จะตามชื่อเลยก็จะมีรูปภาพแทนข้อมูลต่างๆนะคะก็จะเป็นคะแนนความดีอะไรบ้างก็จะมีคะแนนความดีเก็บขยะ คะแนนความดีช่วยเหลือผู้อื่น คะแนนความดีมาตรงต่อเวลา คะแนนส่งงานครบคะแนนพูดจาสุภาพอันนี้ก็จะเป็นแค่เรื่องสมมุติขึ้นมานะคะเพื่อใช้ในการสอนในวันนี้เท่านั้นแผนภูมิรูปภาพก็คือจะเป็นรูปภาพนะคะมาสอนนักเรียนนะคะซึ่งกำหนด1ดาวเนี่ย ดาว1รูปนะคะ คือความดี1คะแนน1ดาวเท่ากับ1คะแนนก่อน นะคะ ให้นักเรียนดูเก็บขยะมีกี่ดาว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มี12ดาวนะคะ12ดาวก็เท่ากับ12คะแนนนั่นเองอันนี้คือตัวอย่างนะคะการช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกันนะคะเราก็จะดูดาวนะคะดูรูปภาพแทนคะแนน1ดาวเท่ากับ1คะแนนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีหัวข้อทั้งหมด1 2 3 4 5 5หัวข้อเกี่ยวกับการทำความดีนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูเกี่ยวกับ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นคะแนนความดี ซึ่งคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ซึ่งเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า แผนภูมิรูปภาพก็คือจะมีรูปภาพแทนจำนวนใช่ไหมคะ1ดาวกำหนดว่าแทนเท่ากับ1คะแนน ซึ่งเราก็จะมานับตรงนี้ค่ะ อันดับแรกเก็บขยะ ตรงนี้เลย เก็บขยะหัวข้อเราจะดูด้านหน้านะคะ แล้วเราก็จะมานับ รูปภาพเป็นคะแนนกัน ซึ่งกำหนดว่า1ดาวเท่ากับ1คะแนน เราก็มาดูค่ะ เก็บขยะมีกี่ดาวคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็คือเก็บขยะมี 12 คะแนน เพราะว่ามี 12 ดาวนั่นเองนะคะ ต่อไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ก็นับแล้วมี 14 คะแนน เพราะว่ามี 14 ดาวนะคะ มาตรงเวลาไม่มาสายนะคะ มาทันเวลา มีทั้งหมด 12 คะแนน เพราะมี 12 ดาว นะคะ ต่อไปส่งงานครบไม่มีงานค้างนะคะ มี 16 คะแนน เพราะมี 16 ดาวนะคะ แล้วก็พูดจาสุภาพนะคะ น่ารักก็คือมี 10 ดาว 10 คะแนนนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคะแนนความดีอีกนะคะ คะแนนความดีของนักเรียนชั้นป.2 มีคะแนนเดิมนะคะ ซึ่งต่อไปนี้ก็ จะ กำหนดให้ ซึ่งการกำหนดนะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ กำหนดให้ดาว ดาวก็คือรูปภาพในนี้นะคะ ในตารางนี้ แทนความดี 1 คะแนน นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ถ้า กรณีนี้เมื่อกี้เป็น1ดาวคือ1คะแนนใช่ไหมคะ ในกรณีถ้าเดือนถัดไป สมมุติว่าตอนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าเดือนถัดไป คะแนนความดีมันเพิ่มเรื่อยๆล่ะ เพิ่มเรื่อยๆเราสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหม มันไม่ใช่แค่10 11 12 แล้ว แต่ทีนี้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คุณครูเลยมีคำถามว่า การนำเสนอข้อมูลนะคะ แผนภูมิรูปภาพที่กำหนดให้เนี่ย แทน1รูป1หน่วย มันจะสะดวกเหมือนเดิมไหม นักเรียนคิดว่าเหมือนเดิมไหมคะ ถ้ามันเพิ่มเรื่อยๆล่ะ เป็น 20 30 นะคะ การนำเสนอแบบนี้ มันจะสะดวกไหม หรือว่านักเรียนมีวิธีว่า เราควรทำอย่างไรดี เกิดคำถามใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูต่อไป จากที่คุณครูเปิดคำถามกับนักเรียนว่าถ้าในเดือนถัดๆไปเราส่งแต้มไปเยอะๆเยอะๆเราจะสามารถแทนรูปภาพแบบเดิมมันจะดีไหม มันจะทำได้หรือเปล่า ทำได้นะคะ แต่เราต้องเปลี่ยนวิธีก็คือการเพิ่มนะคะ จากรอบแรกดาวสีเหลืองตรงนี้ใช่ไหมคะ เรา1ดาวเท่ากับ1คะแนน แล้วก็เปลี่ยนนะคะ ตัวกำหนดก็คือจาก1ดาว1คะแนนแล้วก็เป็น1ดาวเท่ากับ2คะแนน ถ้ามันเยอะไปเรื่อยๆเราสามารถแทน1ดาวเท่ากับ5คะแนน10คะแนนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเราไม่ต้องแทนรูปค่าเนี่ยภาพเนี่ยเยอะๆเยอะๆถ้า100น้องก็จะต้องวาด100อันเลยนะคะ ถ้าน้องบอกว่า1ดาวเท่ากับ1คะแนน ดังนั้นนะคะ การกำหนดตรงนี้เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามความเหมาะสม นะคะ เช่นตอนนี้1ดาวเท่ากับ2คะแนน1รูปเท่ากับ2คะแนนใช่ไหมคะ จากรอบที่แล้วก็เป็น1ดาวก็คือ1คะแนนใช่ไหม แต่ทีนี้ความดีเรามันเพิ่มขึ้นนะคะ ความเหมาะสมมันก็จะเป็น1ดาวเท่ากับ2คะแนน แต่ถ้าเลขมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวกำหนดข้างล่างให้มันเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ ทีนี้มาดูต่อ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดนะคะ แต่หัวข้อเดิมนะ แต่ในกรณีนี้ความดีเรามันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ เราไม่สามารถแทน1ดาวเท่ากับ1คะแนนได้แล้ว เราเลยเปลี่ยนเป็น1ดาวเท่ากับ2คะแนนแทนนะคะ1ดาวตรงนี้เท่ากับ2คะแนนนะ เข้าใจไหมคะ จากรอบที่แล้วมันมีแค่1ดาวเท่ากับ1คะแนน แต่ความดีเรามันเพิ่มขึ้นเราเลยเป็น2คะแนนนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนี่1ดาวเท่ากับ2คะแนน คุณครูถามนักเรียนว่า เมื่อกำหนด1รูปแทนคะแนนความดี2คะแนน ต้องเขียนข้อกำหนดแผนภูมิอย่างไร ข้อกำหนดจะอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะเขียนข้อกำหนดแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างกำหนดให้1ดาวแทนความดีเท่ากับ2คะแนนนะคะคำสั่งจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่กำหนดตรงนี้ เราจะไม่สามารถนับข้างบนได้เลย ว่า1ดาวคือกี่คะแนนกี่แต้มนะคะ เราต้องกำหนดตรงนี้ให้ชัดเจนด้วย นะ นี้คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียน นะคะ เมื่อเรากำหนดนะคะ อันนี้เวลาชื่อหัวข้อนะคะ คุณครูอธิบายข้อสังเกตนิดนึง อันนี้เขาเรียกว่าแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมคะ ก็จะมีรูปภาพมาให้ หัวข้อสำคัญเลยจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนะ หัวข้อจะอยู่ด้านบนสุดนะคะ คือคะแนนความดีของนักเรียนจุดๆๆนั้นๆนี้ก็ว่าไปหัวข้อจะอยู่ด้านบน และตัวกำหนดคะแนนจะอยู่ด้านล่าง นะคะ ซึ่งในนี้ก็จะบอกคะแนนต่างๆ ซึ่งจะมีหัวข้ออะไรบ้างก็จะบอกอยู่ด้านหน้า และตามด้วยรูปภาพ ซึ่งการกำหนดจะอยู่ข้างล่างนะคะ หัวข้ออยู่ด้านบน หัวข้อหลักเลยอยู่ด้านบน การกำหนดคะแนนอยู่ด้านล่าง นะคะ ซึ่งคุณครูถามว่าลองยกตัวอย่างว่านักเรียนจะเข้าใจไหม ถามว่ารายการใดที่คะแนนน้อยที่สุด รายการใดคะแนนน้อยที่สุดก็คืออะไรคะ พูดจา สุภาพใช่ไหมคะ ตรงนี้ เพราะว่าอะไร ดาวน้อยสุดและน้อยกี่คะแนน ก็คือเราก็มานับนะคะ ดาว1ดวงเท่ากับ2คะแนน เราสามารถนับแบบนี้ 2 4 6 8 10 ได้เลย หรือเราจะสังเกตด้วยตาเปล่าก็ได้ ว่าอันไหนมันน้อยสุด อันนี้น้อยสุดใช่ไหมเพราะมีดาวแค่5ดวงแต่ดาว1ดวงเท่ากับ2คะแนนเราก็ต้องมานับเป็น2 4 6 8 10 10คะแนนนะคะนี่เฉลยอยู่ตรงนี้นี่พูดจาสุภาพน้อยที่สุดนะคะต่อไปเป็นคะแนนความดี ในรายการตรงต่อเวลา มาดูตรงต่อเวลานะคะก็มาดูหัวข้อข้างหน้าตัวนี้ตรงต่อเวลาคืออันนี้เก็บขยะอันนี้ช่วยเหลือผู้อื่นนี้ตรงต่อเวลาตรงนี้ถามว่า รายการตรงต่อเวลาน้อยกว่าคนส่งงานครบกี่คะแนน ตรงต่อเวลาน้อยกว่าส่งงานครบกี่คะแนนก็คือสีเขียวน้อยกว่าสีม่วงอยู่เท่าไหร่ นะคะน้อยกว่าอยู่2ดาวใช่ไหมลูกเนี่ยอันนี้มันเท่ากัน ใช่ไหมคะน้อยกว่าอยู่2ดาวใช่ไหม1ดาวเท่ากับ2คะแนน2ดาวเท่ากับกี่คะแนน4คะแนนตรงนี้นั่นเองนะคะ ฝึกต่อฝึกดูไปด้วยกันนะ อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อใหม่เรื่องใหม่เมื่อกี้ไม่ใช่การทำความดีแล้วนะต่อไปก็จะเป็นจำนวนนักเรียนหัวข้ออยู่ด้านบนนะลูกๆอย่าลืมนะชื่อหัวข้อนี้จะอยู่บนสุดตัวกำหนดจะอยู่ด้านล่างนะคะจำนวนนักเรียนชั้นป .2 ที่ชอบเล่นกีฬาชนิดต่างๆมีกีฬาอะไรบ้างเราก็มาดูด้านใน มีกีฬาฟุตบอล ว่ายน้ำแบดมินตันวิ่งบาสเกตบอลปิงปองนะคะมีทั้งหมด6กีฬานะคะซึ่งตัวกำหนดก็คือรูป1คนเนี่ยผู้ชายตัวดำๆเนี่ยเท่ากับ2คน1รูปเท่ากับ2คนนะคะตัวอย่างเช่นฟุตบอลมีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7มี7รูป แล้วก็สามารถเอามาคูณแม่2ได้เลย7 2 14ก็14คนนะคะอย่าลืมว่า1รูปเท่ากับ2คนนะ ต่อไปนะคะคำถามคือแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร จำได้ไหมคะถ้าเราอยากรู้ว่าแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงเกี่ยวกับอะไรเราต้องดูตรงไหนคะข้างบนหรือข้างล่าง ดูตรงไหนคะ ข้างบนนะคะข้างบนก็คือจะเป็นการบอกชื่อว่าเรื่องนี้หรือว่าหัวข้อนี้เกี่ยวกับอะไรก็คือ จำนวนนักเรียนชอบเล่นกีฬาต่างๆคือตรงนี้นะคะข้างบนก็คือข้างบนรูปภาพนะคะ ต่อไป นักเรียนชั้นป .2 ชอบเล่นกีฬาชนิดใดมากที่สุด ให้นักเรียนสังเกตแผนภูมิรูปภาพในข้างๆตรงนี้นักเรียนชอบเล่นกีฬาชนิดใดมากที่สุดดูด้วยสายตาก็เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะเพราะว่า อันไหนมากสุดก็คือกีฬาฟุตบอลใช่ไหมเพราะมีจำนวน รูปภาพเยอะกว่าใช่ไหมคะก็คือฟุตบอลนะคะและคำถามต่อไปถามว่า มากที่สุดเท่าไหร่ เราก็มานับเลย1รูปเท่ากับ2คนแล้วก็มานับเลย2 4 6 8 10 12 14 14คนนะคะก็คือตรงนี้ต่อไปค่ะ คำถามต่อมานะคะ นักเรียนชอบกีฬาว่ายน้ำมากกว่าแบดมินตันกี่คน ว่ายน้ำมากกว่าแบดมินตันกี่คนนะคะเราก็มาเปรียบเทียบกันเลย อันนี้มากกว่าอันนี้เท่ากันคือ2คนใช่ไหมมากกว่าก็คือมีเศษมา3คน3รูปนะคะ3รูป1รูปเท่ากับ2คนแล้วก็มานับเลย2 4 6ก็คือมากกว่าอยู่6คนนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ กีฬาชนิดใดที่มีนักเรียนชอบ น้อยกว่าวิ่ง2คนนะคะคือกีฬาอะไรคะวิ่งมีเท่าไหร่ เรานับเลยนะคะเราก็จะแทนรูปภาพ1รูปภาพเท่ากับ2คนนะก็คือ วิ่งมี2 4 6 8วิ่งมี8คน นะคะกีฬาใดน้อยกว่าวิ่งอยู่2คน วิ่งมี8น้อยกว่า2ก็คือเราหักออก2คือกีฬาใดมี นักกีฬาที่ชอบอยู่6คนก็คืออะไรคะ บาสเกตบอลนั่นเองนะคะ3 2เป็น6น้อยกว่าอยู่2คน6 7 8ก็คือน้อยกว่าอยู่2คนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็จะมีภาพมาให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ค่ะ ตรงนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถปริ้นหรือว่าแคปหน้าจอแล้วเอาไปปริ้นได้หรือว่าเขียนคำถาม แล้วตอบลงในใส่กระดาษหรือสมุดก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องวาดรูปนะคะคำถามนะคะก็คือจำนวนนักเรียนที่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนนะคะก็คือมีตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 คำถามจะอยู่ตรงนี้1ข้อ1นะคะกำหนดให้รูปผู้หญิงคนนี้แทนจำนวนนักกีฬากี่คน นะคะข้อ2ก็คือตามหัวข้อเลยระดับชั้นมีนักกีฬามากที่สุดกี่คนมีอะไรเนี่ยนะคะนักเรียนก็สามารถแคปหน้าจอ ปริ้นและตอบลงไปในนั้นได้กรณีไม่มีเครื่องปริ้นนะคะก็ สามารถ เขียนลงในกระดาษแล้วก็ตอบคำถามมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อ3กับข้อ4เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นข้อ5 6 7นะคะสามารถเขียนคำถามใส่ลงในสมุดแล้วก็ตอบคำถามได้นะคะต่อมาหัวข้อที่2นะคะเมื่อกี้หัวข้อนักกีฬาของโรงเรียนนะคะต่อไปก็จะเป็นจำนวนเหรียญทองที่นักเรียนนักกีฬาสีต่างๆได้จากการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนนะคะก็จะมีคำถามมาให้เหมือนกันก็จะมีแผนภูมิรูปภาพมาให้ ดูแผนภูมิรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ปริ้นได้นะคะ หรือจะเขียนใส่ กระดาษมาส่งก็ได้นะคะ มีทั้งหมด 7 ข้อ นะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันเปิดเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.